ระบบ Physical Tackle ครับ มันถูก buff การเอาไหล่เข้าไปเบียดเนี่ย การเข้ามาเบียดแบบเนี้ย ใน patch เนี้ยมันถูกปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นครับ นี่ไงครับ นี่แหละ Advanced Defending เห็นไหมจังหวะ tackle อะมันแบบเรากดปุ่ม contain ปุ่มเดียวมันแบบมันวิ่งเข้าไปให้เลยอะ เนี่ย สวยไรเดอร์เนี่ย อันนี้คือ Advanced ครับ มันจะวิ่งเข้าไปบีบแบบเนี้ย นี่นะนี่ก็ Advanced ครับ นี่ก็ Advanced ครับ โอ้โหเนี่ยครับคือ Advanced มันจะมีตัวแบบวิ่งเข้าไปเบียดให้ในจังหวะที่แบบเขาวิ่งมาข้างๆอ่ะ